หลานยายเจิมกับทุกคนพุ่น ไปกออยู่อัน หน้าประตูพุ่น มาเร็วมา ดูฟังไปหาเบิ่งดู ย่านห้องไห้ได้บ้าง You can จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ย่านก็อายน้ำพองนี่ค่ะทุกคน ผู้ฝรั่งไปอาฮับแล้ว ฝรั่งจับห้องไห้เลย นี่ยายเจิ้มก็เป็นย่าเต็มตัวแล้วค่ะ เลี้ยงหลานค่ะ อันนี้หลาน เด็กชายปินโตปู่ฝรั่งเขาเรียกดิฟ ไหนย่าดูหน้าหน่อยสิไหนป้าป้าน้าน้าปู่ปู่ย่าย่าดูหน่อยสิเอาหนึ่งสองสามอึ๊บ เก่งจังเลย คนมาส่งของแล้วค่ะ ส่งกระเบื้องที่ไปสั่งเมื่อวานนี้ นี่มาจากไหนมาจากดูโฮมาชาโดชาโดจำมาได้ไหมเขาเคยมาส่งเนี่ยโด เขามาส่งของ มาส่งกระเบื้องค่ะสั่งเมื่อวานนี้ มาโดมา บ้านยังไม่ได้ถ่ายเบิ่งเลยค่ะทุกคนเลย ยังไม่มีเวลาถ่ายเลยค่ะบริเวณบ้าน เดี๋ยวก็จะถ่ายเบิ่งดอกเด้อค่ะ มามือเดียวก็ได้สั่งของเลย สั่งของมาแล้วส่งของค่ะจากดูโฮมนายช่าง นายช่าง โดจำได้ดิโด ฮะ โดจำเพื่อนได้บอก เอาไป
ย่า
ใช่นะ
มาเร็ววันนี้มาหาย่ามามา
ร้านยายเจียว ปูมาหยอกยังยานอยู่ค่ะทุกคน
บอแล้วบอแล้วหนาวเงาไปเลยเดี๋ยว โอ้
นี่ค่ะกระเบื้อง
ไม่มีขนมมันกินเลย
กระเบื้องมาปูข้างนอก ค่ะ
Jag skulle inte vilja lägga det här.
หนูกินอยู่แล้ว
ฮะ
Jag skulle aldrig göra kaklet.
แหละ มานี่เลยมา
Nej, de inte bra. Don't put in home på, de bara in now, don't put in på, det är too heavy. Jättetung.
Men det skiter jag i, men jag skulle aldrig vilja lägga kaklet.
มาหาย่าเร็ว
Aldrig. Lite grann sen okej, men så mycket.
มาเล่น ให้ เลย
Fy.
นี่ค่ะทุกคนเขามาส่งของ
กินเลย
เดี๋ยวเราก็เลยว่าโอ้ยฉันบ่เฮ็ดดอกเด้อฉันหนักบัดนี้ว่าซั่นฉันเฮ็ดบ่ได้ว่าซั่น
สีอะไรเจอ
Två, två.
กระเบื้องไหมสีอย่าง
Kan vi ta en? Ja, men ta ett kort.
ชาดู Han har ju tagit kort kan ta in.
Ja.
Han ser sin Shadow. Jag åker hem nu.
Ja.
อ๋อชาโดมันไปแล้วเด้อโดเด้อ เพิ่นไปแล้ว เราได้สร้างของให้เพิ่นมาส่งมาอีก ชาโดจำได้ <laughs> เด้อ เด้อจำได้ไงเพิ่นจะไปแล้วไปทะเบียนรถกันก่อน ของขึ้นก่อนของขอนแก่น ฝรั่งก็อุ่นหัวอย่างนี้นะฝรั่ง ถืออย่างเดียว ไปแล้วค่ะ เชียงหวานยี่เจอจี๊ดจี๊ดจี๊ด
Vad gör han nu? Jag backar vi.
ฮันบักใกล้ฮันคำทินบอกค่ะ Jättefin bil. Den en sidan, Stefan. โอ้ยพี่ค่ะ แล้วค่ะ มาจากคุณราคาดูโฮมดูโฮมโปรดใหม่ดูโฮมชัยภูมิค่ะ เพิ่นเป็นรถส่วนตัวบ่แม่นรถบริษัทรถส่วนตัวรับจ้างค่ะ ชาโดโนเซเฮโด <laughs> ชาโด ท้ายบ้านแสนสุขก่อนค่ะ บ้านแสนสุขหลังคาสีแดง สีแดงเหมือนอยู่สวีเดนชอบสีแดงค่ะ อันนี้ก็มันเทศสวีทปะตอติด มันเทศหวานหวาน หวานยังไงหวานอร่อยนะคะ พุดไปหนึ่งกินแล้วค่ะ อันนี้น้องชายยายเจิงบ่ค่อยมาบ้านหญ้าก็สิรกเดี๋ยวยายเจิงก็สิยับอันนี้ไป ยับไปไว้ฝั่งพูนไว้ท้ายคลิปค่ะ สองอันนี้เดี๋ยวมื้อแลงสิให้ พระเอกมายกให้ก่อน สวัสดีค่ะ เป็นยังไงทุกคน สบายดีบ่ยายเจิมสบายสบายค่ะ สบายอะไรเหรอ สบายได้มาเมืองไทยแล้วอากาศดีไง อากาศไม่ร้อนไง แต่ ไม่ร้อนก็ คิดถึงหิมะ ยายเจิมบ่อยากเบิ่งแล้ว YouTube น่ะโอ้ยอิจฉาคนเล่นหิมะ หลายคักหลายแน่อยู่สวีเดนแหมค่ะทุกคนงามงาม เฮ้ยอาทิตย์เดียวก็บ่ตกก่อนยายเจิมค่อยสิมาเนาะบ่ได้เล่นหิมะ2 ปีแล้วเนาะก็อยากเล่นหิมะเนาะค่ะทุกคนเพิ่นได้เว้าคลิปใดก็เว้าแต่เรื่องหิมะเนาะก็อยากเล่นหิมะคนมักหิมะเนาะค่ะ บ่ได้ทาดอกเด้อค่ะแป้งเหมือนเดิมค่ะถ้ามาอยู่เมืองไทย แป้งก็ไม่ได้ทาลิปก็ไม่ได้ทาไอ้เจิมก็สดๆไปเลยค่ะหน้าเหมือนเดิมค่ะ แม่นบ่ นั่นล่ะยายเจิมแต่เหมือนเดิมก็คือยิ้มนี่แหละค่ะยิ้มเสมอพระเอกไปไสพระเอกก็อยู่นี่ล่ะทั้งข้าง เตฟาน พระเอก เฮ้
Hej.
ฮัลโหล
Hallå.
ฮัลโหล Mamma kan titta YouTube, mamma can see. What Stefan? Stefan here. โอ้ย <laughs> เดี๋ยวสเตฟาน ฮัลโหล
Hallå.
เอาเบิ่งจักหน่อยแม่เพิ่นเบิ่งเพิ่นเด้หั่นล่ะอยู่นี่ล่ะมาเมืองไทยก็ได้ถ่ายคลิปอยู่นี่ล่ะค่ะในห้องนี่ล่ะแต่ว่ามางวดนี้ เงียบดีค่ะ เงียบดีตอนกลางคืนก็เงียบแต่กลางวันก็จะมี อิหยังก็ มีเสียงรถแน่มีเสียงไก่ขันแน่ค่ะ นั่นล่ะ นะแล้วก็เสียง จิ้งจกตุ๊กแกก็ว่ากันไปตุ๊กแกไม่ค่อยมีแล้วค่ะจิ้งจกเยอะค่ะทุกคน นั่นล่ะ เจิม ขอบคุณทุกคนล่ะทุกคนมาเบิ่งยายเจิมนะคะว่าเป็นกำลังใจยายเจิมแหม ยายเจิมก็ดีใจหลายหลายค่ะทุกคน สิ่งนี้คนเจิมๆจังซี่ล่ะก็เฮ็ดไปล่ะค่ะแต่ก็คิดฮอดทุกคนถ้าบ่ได้ลงคลิปมื้อหนึ่งก็คิดฮอดมื้อคืนนี้ยังว่าอันไอ้ไปชัยภูมิมาเนาะก็สิเอาคลิปตัดต่อลงให้ทุกคนเบิ่งคือเก่าล่ะทุกคนคลิปก็รวมกันไปหั้นล่ะไปชัยภูมิไปซื้อของมื้อนี้เขาก็มาส่งของแต่เจิมสิตัดต่อคลิปให้ทุกคนเบิ่งเด้อค่ะถ้ามันยาวก็เอา2คลิปถ้ามันบ่ยาวก็เอาเป็นคลิปเดียวเนาะค่ะรวมกันไปชัยภูมิแล้วก็มาส่งของนะคะ ลูกสาวชายยายเจิมนำ เอาแค่นี้ละขอบคุณทุกคนที่มารับชมคือเก่าเอาว่างไกลๆจังหน่อยดูเอาพระเอกก่อนเด้อ เอาพระเอกสินอนแล้วแม่นบ่พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye. Hello hello.